หรือสโตรกที่คุณเรียกมันว่าโรคอัมพาตแต่คนส่วนใหญ่กลับไม่รู้สาเหตุโรคนี้เกิดขึ้นได้ทันทีไม่มีการแจ้งเตือนเหมือนแอปพลิเคชันในมือถือแต่โรคนี้มีสัญญาณเตือนจดจำสัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดสมองเอาไว้ให้ดีนะคะแขนขาอ่อนแรงชาครึ่งซีกเฉียบพลัน ปากเบี้ยวหลับตาไม่สนิทเฉียบพลัน พูดลำบากตาไม่ชัดเฉียบพลันตามัวเห็นภาพซ้อนวิงเวียนศีรษะเฉียบพลันพูดไม่ชัดเฉียบพลันตามัวเห็นภาพซ้อนวิงเวียนศีรษะเฉียบพลัน
พูดไม่สนิท พูดลำบาก เดินเซเฉียบพลัน
เมื่อคนใกล้ตัวของคุณเกิดอาการเหล่านี้เพียงแค่คุณโทร
เดินเซเฉียบพลัน
1669 หรือพาไปโรงพยาบาลใหญ่ใกล้บ้านโรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนจำไว้นะคะการกินยานอนพักนวดประคบหรือการพาไปคลินิกไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์ใดๆเลยคุณมีเวลาเพียงแค่4 ชั่วโมงครึ่งที่จะพาให้เขารอดพ้นจากอัมพาตไปตลอดชีวิต
งั้นเหรอ ใครคืออาจารย์ของเจ้าล่ะ
ข้ารับความรู้ มาจากอาจารย์โกณฑัญญะ อาจารย์อาราระดาบส และอาจารย์อุทกดาบสอุตระ แต่
ข้ารู้จักทั้งสามคน แต่ว่าทั้งอาจารย์อาลารดาบท และอาจารย์อุทกดาบทสิ้นอายุไขแล้ว แต่อาจารย์โกณฑัญญะยังอยู่ดีอยู่ ที่อาสมของปรตมุนีใกล้กาสี คำถามของข้าก็คือใครเป็นคนชี้ทางสู่การไถ่บาปแก่เจ้า
ไม่มีหรอก ข้าเดินบนเส้นทางนี้ เพียงลำพังคนเดียว ข้าสาแสงเพื่อตัวข้าเอง พูดได้ว่า ข้าไม่มีอาจารย์
เจ้าผู้โกหกแน่ๆไม่มีอาจารย์จะได้ความรู้จากไหนเจ้าฉกฉวยความดีไปจากอาจารย์ทั้งสาม
เราหาความจริงอันสูงสุดได้ด้วยตัวเอง สัมผัสมัน ได้ด้วยตัวเองเช่นกัน สิ่งที่เจ้าได้รับนั้น ก็คือความจริงที่น่ายินดีเรียบง่าย เจ้าจะได้รับการไถ่บาป และได้รับอิสระในบัดดล
เจ้าปฏิเสธพระเวทและจิตวิญญาณเหรอ ถ้ามันเรียบง่ายขนาดนั้นและธรรมดาขนาดนั้นทำไมมุนีของเราถึงต้องนั่งสมาธิทั้งชีวิตด้วยล่ะ ไม่พ้นเลย เห็นข้าดีด้วยหน่อยเจ้าก็เริ่มเทศนาซะแล้ว สมาธิน่ะมันยากนะ
ขอบคุณมาก ที่บอกทางไปหา อาจารย์โกณฑัญญะแก่ข้า
อ๋อ รัศมีช่างเจิดจ้า ผุดผ่องเหลือเกิน บุคลิกแบบนี้ ความกล้าหาญแบบนี้เหมือนกวางที่เดินอยู่ในป่า เชิญท่านมุนี เชิญมาพักใต้ต้นไม้ก่อน ช่างดูเหมือนผู้รู้อันสูงส่ง เจ้าเองหรือสิทธัตถะ สิทธัตถะที่นำทางผิดเหรอ ทำไมเจ้าต้องมาหาเราด้วย
ข้าพบหนทางการไถ่บาปแล้ว ประตูแห่งความสุขอันนิรันดร์ถูกเปิดแล้ว และมันคือสมบัติของทุกคน ข้าต้องปลุกทุกคนที่ไม่ได้สติให้คืนสติ ปลุกจิตสำนึกของพวกเขา
คนที่หยุดบำเพ็ญทุกขกิริยาได้รับความรู้อันสูงสุดงั้นเหรอ เจ้ากินอาหาร เจ้ายอมรับมิตรจากคนธรรมดา
ข้าเคยบอกท่านแล้ว ตอนนี้ข้าได้กลายเป็นรวงหญ้า ข้าได้กลายเป็นทุกคนในโลกนี้ ทุกอย่างไร้มลทินแล้ว มันงดงาม เป็นเรื่องดี เรียบง่าย ข้าไม่ใช่สิทธัตถะแล้วอาจารย์ มองข้าด้วยสายตาเฉียบแหลมของท่านเถิด
มองเด็กน้อยที่ครั้งหนึ่ง ข้าเคยอธิบายความหมายของโอม แต่วันนี้เขาได้รับความรู้อันสูงส่ง เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ และข้ามืดบอดเพราะการฝึกจิตวิญญาณจึงไม่อาจเข้าใจเจ้าได้
ผู้รู้หลายคนเมื่อหยุดที่ชุมทางสุดท้าย หลายคนก็ไปทางผิด ถ้าหากท่านอยากก้าวกระโดดจากจุดนี้ ท่านต้องละทิ้งความเป็นอัตตา
มันยาก
มันง่าย ง่ายมากด้วย มันก็เหมือนการผล็อยหลับไป แล้วพอลืมตาขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าเรานั้นตื่นแล้ว
เจ้าจะปลูกโลกด้วยความรู้ของเจ้า
แต่คนเราจะเข้าใจเรื่องที่เรียบง่าย โดยไร้มารยา ไร้ความอวดดี ไร้แท่นบูชา ไร้การทรมานตน ไร้การบูชายัญ หรือไร้พระเจ้าได้ไหม อย่ากินใบไม้นี่ ใบไม้นี่มันมีพิษ เอานี่ไป กินสิ
ด้วยความเมตตาจะยอมโน้มตัวลงมาหาเรา เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ครั้งนี้กับทุกๆคน
หนทางหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งกรรม ข้าจะแบ่งปันกับทุกๆคน โดยใช้กงล้อนี้ ได้รับจากประสบการณ์ ข้าจะถ่ายทอดให้พวกท่าน ในการเดินทางนี้ พวกท่านจะเป็นศิษย์คนแรกของเรา
เป็นบุญของเราแล้ว
ความไม่รู้ทำให้ยิ่งทุกข์ ยิ่งเข้าใจผิด ยิ่งกังวล ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความสับสน ความอิจฉา ความกลัว เป็นส่วนหนึ่งของความไม่รู้ มายาล่อหลอกในที่ตรงข้าม มันมีสองหน้า จงอยู่ตรงกลาง เหมือนกับเช่นดาวเหนือ อย่าให้ร่างกายอดอยาก หรืออย่าสนองกิเลสของมัน จงแน่วแน่อยู่ตรงกลาง เมื่อเราตระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายา ความกังวลทั้งหมดก็จะหายไป เราจะสัมผัสความรักและการยอมรับ ความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกนี้ เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลย แม้แต่คนที่โหดร้ายกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขา แต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้น ในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติด เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้น ความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา ความคิดสร้างภาพลวงตาในสมาธิ